สวัสดีครับคุณผู้ชม และผู้ฟังที่รักทุกท่าน นี่คือรายการเปิดตำนานกลับมาพบกันอีกครั้งกับเรื่องราวครูบาอาจารย์ตำนานเล่าขานผู้ทรงอภิญญาครับ เปิดตำนานกลับมาครั้งนี้ในรูปแบบของ Podcast จะขอนำเสนอตำนานพระอริยสงฆ์ของเมืองไทยมาร้อยเรียงเป็นเรื่องเล่าในลักษณะรูปแบบนิยายธรรมะ วันนี้ผมขอเสนอตำนานของสมณะป่าสายกรรมฐาน ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอีกผู้หนึ่งของเมืองไทย ท่านก็คือ หลวงปู่สาม อกิญจโน แห่งวัดป่าไตรวิเวก โดยตำนานที่จะหยิบยกมานำเสนอในครั้งนี้ จะขอคัดมาจากบทหนึ่งในชีวประวัติหลวงปู่ เมื่ออริยสงฆ์อย่างหลวงปู่สาม ถูกคนทำร้ายจนถึงกับฟันหัก เรื่องราวจะเป็นเช่นไร ไปฟังตำนานนิยายธรรมของหลวงปู่ท่านกันได้ณบัดนี้ครับ พระอาจารย์สามท่านเป็นชาวเมืองสุรินทร์โดยกำเนิดครับ เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2442 ที่บ้านนาสาม ตำบลนาบัว ในสกุลเกตแก้วศรี เป็นบุตรของนายปวมและนางกึง หลวงปู่ท่านเป็นผู้รักความสงบตั้งแต่เล็ก ชอบถือสันโดษไม่ยุ่งวุ่นวายกับใคร ท่านเป็นบุตรคนที่สอง แต่พี่ชายคนโตของท่านตาย ตัวท่านเองก็เลยต้องเลี้ยงดูน้องๆ ร่วมบิดามารดา รวมท่านด้วยก็10 คน ชีวิตในวัยเยาว์มีแต่ความยากลำบาก เมื่อเติบใหญ่ก็มีใจใฝ่หาเข้าสู่ทางธรรม อายุล่วงเข้า19 ปี ได้ตัดสินใจบรรพชาเป็นสามเณร และหลวงปู่ท่านก็เติบใหญ่ก้าวหน้าไปตามเส้นทางแห่งธรรมนี้ ต่อมาหลวงปู่มีบุญวาสนาได้มาพบเจอกับพระอาจารย์ผู้ทรงคุณ ได้เป็นหนึ่งในกองทัพธรรมพระป่าสายกรรมฐาน ขององค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่เดินทางเผยแผ่หลักธรรมไปทั่วแคว้นแดนไทย จะพาท่านผู้ฟังเข้าสู่เรื่องราวตำนานธรรมนี้ แม้ว่าตัวหลวงปู่สามเองในการต่อมาท่านจะเป็นที่เคารพนับถือของผู้คนมากมายแต่ก็ธรรมดาครับ หากแม้นพุทธองค์ยังทรงมีอริราชศัตรูหมู่มารคอยผจญอยู่เป็นนิจตัวหลวงปู่เองก็เคยถูกคนทำร้ายจนถึงกับเลือดตกยางออกเลยทีเดียว ในครานั้น หลวงปู่สามออกเดินทางอยู่แถบทางตอนเหนือของประเทศไทย ท่านได้จาริกไปโปรดชาวบ้านกลุ่มชาติพันธุ์ชนเผ่าต่างๆตามเทือกเขาดงดอยเข้านอกออกในเท่าที่สังขารและเรี่ยวแรงของท่านจะไปได้ เมื่อครั้งไปขึ้นดอยที่เชียงใหม่ ก็มีชาวบ้านเผ่าต่างๆที่ทราบข่าวว่าหลวงปู่ท่านจะผ่านมา มารอเพื่อรับบุญบารมีจากหลวงปู่ท่านเป็นอันมาก ตอนนั้นหลวงปู่จาริกอยู่แถวๆที่บ้านผาเดง เมื่อมาอยู่ที่นี่มีชาวบ้านแวะเวียนมากราบหลวงปู่กันไม่ขาดสาย วันหนึ่งชาวบ้านได้มาหาท่าน และกราบขออนุญาตบอกว่า เดี๋ยวพวกผมจะขอทำกุฏิถวายให้ท่านจะได้ไหม เพราะคนที่นี่ศรัทธาท่านมากๆเลยหลวงปู่จะได้อยู่สบายคนมาหามาเยี่ยมก็สะดวกกัน ตัวท่านเองนั้น เดิมมิได้มีความต้องการความสะดวกสบายใดๆเพราะไม่ได้คิดจะมาอยู่ที่นี่เป็นการถาวรอยู่แล้ว เพียงแค่เปลี่ยนที่วิเวกและจาริกมาโปรดญาติโยมก็เท่านั้น แต่เมื่อหลวงปู่บอกไป ชาวบ้านก็ยกมือไหว้ขอร้องว่าอย่าขัดศรัทธาพวกเขาเลย พวกเขาอยากทำบุญสร้างกุศลสักครั้ง หลวงปู่ท่านจึงไม่ปฏิเสธศรัทธานั้น ชาวบ้านที่นี่ต่างมาช่วยกันคนละไม้คนละมือ ลงแรงแข็งขันปลูกกุฏิให้หลวงปู่สามสำเร็จลงได้ตามความประสงค์ ชาวบ้านเขาอุตส่าห์ทำกุฏิให้แบบนี้ท่านจึงว่า งั้นก็จะอยู่ที่นี่เพื่อพวกเขาอีกสักระยะหนึ่ง เพื่อแสดงธรรมและสอนการปฏิบัติกรรมฐานเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่สนใจด้วย แล้วก็สำเร็จเกินคาด ปรากฏว่ามีญาติมีโยมที่ต่างให้ความสนใจจะมาปฏิบัติภาวนาตามแนวทางของท่าน ต่างมาหามากราบหลวงปู่ที่กุฏิ เรียกว่าคนล้นหลามทุกวี่ทุกวันไม่ขาดสาย ตัวหลวงปู่เองก็มีความพึงใจกับเรื่องนี้ เพราะอย่างน้อยๆ ก็ได้ช่วยทำให้ผู้คนที่นี่ได้เข้าถึงทางธรรมทางที่เป็นบุญและกุศล แต่ตัวหลวงปู่นั้นหารู้ไม่ว่า ความหวังดีอันบริสุทธิ์ของท่านเอง กลับไปทำให้มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งรู้สึกไม่พอใจอยู่ลึกๆถึงขนาดอาฆาต คิดจะทำร้ายกันในการต่อมา หลวงปู่สามได้อยู่ที่นี่มาอีกเกือบเดือน มีอยู่วันหนึ่ง ได้มีพระหนุ่มที่เพิ่งฝึกหัดธุดงค์ขึ้นมาหาท่านที่บนกุฏิ หลวงพี่ท่านนี้จาริกมาจากเมืองลพบุรี มาปรากฏอยู่แถวแถวละแวกนั้นได้ระยะหนึ่งแล้ว หลวงปู่เองก็พอจะเห็นคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี หลวงพี่ท่านนี้ วันนั้นหน้าตาดูจะไม่สบายใจเท่าไหร่ เหมือนมีเรื่องอะไรบางอย่างจะมาบอก มีเรื่องมีราวอะไรหรือ พระอาจารย์สามถามไป หลวงพี่ก็บอกมา คือว่าท่านอาจารย์ ตัวผมเองรู้สึกไม่สบายใจขอรับ ผมคิดว่าอาจมีคนปองร้ายท่านอยู่ หลวงปู่ได้ฟังก็อึ้งไป หืม จะมีคนที่นี่กล้าคิดแบบนี้กับตัวเราได้ด้วยหรือ หลวงพี่รูปนั้นจึงได้เล่าเรื่องราวให้ฟัง ก็ตอนที่ผมภาวนาอยู่ที่โคนต้นไม้ วันนี้ผมเจอนักบวชท่าทางแปลกมากขอรับ ไม่รู้ว่าบวชจริงหรือปลอมตัวแฝงเข้ามาเพื่อดูลาดเลา แต่กิริยาท่าทางมีพิรุธมากเลยขอรับ เขาเมียงมองมาที่กุฏิท่านอาจารย์เป็นระยะ แล้วก็ยังมีคนบ้านไหนไม่รู้หน้าตาไม่ค่อยคุ้นเห็นแอบสบตากันบ่อยๆผมสงสัยมากจึงได้เดินเข้าไปถามความประสงค์ว่า มาด้อมๆมองๆแบบนี้ต้องการอะไรหรือเปล่า หน้าตาเขาหลอกแหลกพยายามเดินหนี ก่อนไป ผมจึงพูดกับเขาไปว่า ถ้าคิดจะมาทำร้ายท่านอาจารย์สามก็อย่าทำเลยนะมันเป็นบาปเป็นกรรมมหันต์ หากถ้าไม่พอใจอยากไล่ท่านเดี๋ยวผมมาบอกให้ เพราะท่านเองก็หวังอยู่เพียงแค่ชั่วคราวไม่ได้จะอยู่ตลอดไป หลวงปู่สามเมื่อได้ฟังจึงบอกไปว่า งั้นท่านขอดูดูไปก่อนละกัน เพราะตัวท่านเองไม่เคยคิดทำร้ายใคร มีแต่สร้างคุณสร้างประโยชน์ พระธุดงค์จากลพบุรีรูปนั้นจึงได้บอกเตือนให้หลวงปู่ระวังตัวด้วย ก่อนจะกราบลาจากไป ตัวหลวงปู่สามเองท่านไม่เคยคิดเลยว่าอยู่ที่นั่นจะมีใครกล้าคิดทำร้ายสมณะผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้ลงคอ แต่ก็ต้องอย่าลืมครับท่านผู้ฟัง ว่าบนป่าบนดอยยุคก่อนความเชื่อความศรัทธายังมีความหลากหลายอยู่มาก ยังมีผู้นำทางด้านจิตวิญญาณท้องถิ่นไหนจะพ่อมดหมอผีอีก ฉะนั้นแล้วการที่หลวงปู่มาอยู่แล้วดึงความศรัทธาจากชาวบ้านไปหมดก็อาจจะทำให้มีคนบางกลุ่มเสียผลประโยชน์ และไม่พอใจท่านอยู่ก็เป็นได้ และก็เริ่มเห็นการผิดสังเกตเรื่อยๆไม่กี่วันต่อมา วันนั้นมันก็ค่ำแล้วล่ะ ชาวบ้านที่มากราบหลวงปู่ต่างก็ทยอยกลับกันหมดตัวหลวงปู่เองก็กำลังเตรียมจะขึ้นจำวัดเข้าห้องปรากฏว่า ได้มีโยมที่หน้าตาไม่คุ้นจำนวนหนึ่ง พวกเขาลอบเดินมาถึงกุฏิตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่ตอนที่ท่านเห็น พวกเขากำลังถือธูปเทียนมาจุดยกมือพนมไหว้อยู่ด้านนอก บังเอิญหลวงปู่ท่านเห็นจึงแอบมองดูอยู่ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ผิดสังเกตมาก พวกเขาทำไปเพื่ออะไร จู่ๆมาไหว้ๆกราบๆทำตัวแปลกๆอยู่ด้านนอก มีเวลาทั้งวันทำไมไม่มา ตัวท่านเองจึงได้เดินออกไปถามโยมต้องการอะไรหรือเปล่า โยมพวกนั้นพอเห็นหลวงปู่เข้าก็ตกใจ คงนึกว่าหลวงปู่ท่านจำวัดไปแล้วกระมัง เขาไม่ยอมพูดยอมจากับหลวงปู่รีบลุกเดินหนีไปอย่างไว ซึ่งมันก็ชัดเจนเลยว่า จุดประสงค์แบบนี้คงมิได้มาดีแน่ๆเพราะถ้าจะมาไหว้หลวงปู่ ตัวท่านเองอุตส่าห์เดินออกมาหาแล้วแท้ๆจะเดินหนีไปทำไม ต้องการจะขมาก่อนคิดจะลงมือกระทำอะไรบางอย่างหรือเปล่า แม้จะรู้ตัวแล้วว่าตนเองไม่ปลอดภัย แต่ด้วยความเมตตาของท่านเพราะยังมีชาวบ้านคนดอยที่มากราบมาไหว้ มาสวดภาวนากับหลวงปู่อยู่ทุกวี่ทุกวันจะให้ท่านทิ้งคนเหล่านั้นไปได้ลงคออย่างไรล่ะ อะไรจะเกิดก็ต้องให้มันเกิด หลวงปู่ท่านก็เตรียมพร้อมรับกับเรื่องราวไม่คาดฝันที่อาจจะเกิดขึ้นได้อยู่ทุกวี่ทุกวัน หลังจากนั้นได้อาทิตย์กว่าๆมันจะเป็นวันที่ชาวบ้านผู้ศรัทธาในตัวหลวงปู่จะไม่มีวันลืมแน่ละ เพราะได้เกิดเรื่องอันชั่วช้าสามานเกินวิสัยมนุษย์ปกติจะกล้าคิดเมื่อมีคนมาลอบทำร้ายหลวงปู่ท่านอย่างอุกอาจ เพื่อหวังให้ท่านถึงแก่ชีวิตหรือไม่ก็เจ็บปวดสาหัส แต่ว่าพวกมันหารู้ไม่ว่าตัวหลวงปู่สามเอง ขณะที่ท่านโดน แทบจะไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ในค่ำคืนนั้น ตัวหลวงปู่เมื่อเข้ากุฏิแล้วทำกิจธุระเสร็จเรียบร้อย ท่านก็ตั้งใจว่าวันนี้ จะเข้าพระกรรมฐานในขั้นลึกยิ่งยวด เพื่อฝึกและทบทวนกำลังจิตของตน หลวงปู่กางมุ้งเสร็จ จัดแจงสวดมนต์ไหว้พระพุทธเรียบร้อยก็นั่งขัดสมาธิหลับตาลงทำสมาธิ ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มกว่าๆณขณะนั้นที่ด้านนอก ได้มีกลุ่มคนแปลกหน้าที่ได้รับการว่าจ้างมาจากใครบางคนที่ไม่หวังดี พวกมันที่แอบมาดูลาดเลาหลายครั้งแล้วคงจะรู้เวลาขึ้นลงของหลวงปู่เป็นอย่างดี สบโอกาสเหมาะเหม็งว่าคืนนี้แหละ จะกระทำการอันอุกอาจแบบให้จับมือใครดมมิได้ พวกมันมาถึงหน้ากุฏิหลวงปู่สามแล้วเห็นหน้าต่างเปิดอยู่ ก็ค่อยๆย่องกันเข้ามา พวกมันคงจะดูที่ทางมาอย่างดีทุกอย่าง เห็นทางสะดวกโยธินไม่มีใครเฝ้าอยู่ มีแต่หลวงปู่เพียงรูปเดียวที่นั่งทำสมาธิ แล้วพวกมัน ก็หยิบเอาก้อนหินก้อนโตขนาดเท่ากำปั้น จากพื้นดินมาถือ ขว้างถูกหัวน่าจะไม่รอด และไม่มีใครจับได้ด้วยเพราะไม่ต้องเข้าไปใกล้ตัวหลวงปู่เลยด้วยซ้ำ พวกมันถือก้อนหินใหญ่กันคนละไม้คนละมือ แล้วก็รุมขว้างก้อนหินนั้นเข้าใส่หลวงปู่ หินก้อนแรกไม่ถูกท่านหล่นข้างมุ้ง หินก้อนสองลอยพุ่งเฉียดตกข้างจีวร แต่หินก้อนสามนี้เอง มันทะลุเข้าเป้าจังๆได้มากระทบกับส่วนศีรษะของสมณะที่หลับตาอยู่ไม่มีทางต่อสู้ใดๆ หินก้อนโตเท่ากำปั้น กระทบใบหน้าของหลวงปู่อย่างแรง เลือดแดงฉานไหลนองออกมาทางจมูกและปาก แต่สมณะท่านนั้น มิได้หงายท้องหรือหงายหลังล้มตึง ยังคงนั่งหลับตาอยู่ในท่าขัดสมาธิเหมือนเดิม หรือท่านอาจจะสลบไปแล้วก็เป็นได้ พวกกลุ่มคนไม่หวังดีเห็นแบบนี้ก็รีบถอยฉากแยกย้ายเพื่อหลบหนีกันไปคนละทิศคนละทาง เวลาได้ล่วงเลยผ่านไปนานหลายชั่วโมง บัดนั้นหลวงปู่สามท่านอยู่ในฌานขั้นลึก ตัดผัสสะภายนอกออกโดยสิ้นเชิงหูตาจมูกลิ้นกายใจแทบไม่มีอยู่เป็นการดำดิ่งอย่างลึกยิ่งยวด จิตไม่มีแม้กระทั่งตัวกูของกูหรือการดำรงตนใดๆในโลกมันมีเพียงแค่ความว่างสว่างที่ไม่มีสิ้นสุด การปฏิบัติในค่ำคืนนั้นเป็นไปได้อย่างสมบูรณ์แบบไม่มีที่ติ เมื่อถึงแก่เวลา หลวงปู่ก็เริ่มถอนจิตออก พอสมาธิเริ่มคลาย หลวงปู่เล่าว่า ชักจะเริ่มผิดสังเกตละ คือปกติแล้วตัวท่านเองทำการปฏิบัติมาหลายคืนเวลาคลายจากสมาธิ ไม่เคยรู้สึกตึงๆที่ใบหน้าแบบนี้มาก่อน แต่มันก็ไม่เจ็บเลยสักนิด มันแค่ตึงอย่างเดียว ท่านลองเอามือลูบๆจับๆไปที่ปากก็พบว่า บัดนี้ ฟันของตัวท่านเอง ได้หักหลุดร่วงออกมาหลายซี่ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แต่ด้วยสติที่สมบูรณ์พร้อม จึงประคับประคองมิให้ตกใจ ค่อยๆเอื้อมมือออกไปคว้าไม้ขีดจุดเทียนไขเพื่อส่องดูก็เห็นก้อนหินตกอยู่ที่หน้าตักหนึ่งก้อน อีกสองก้อนตกข้างลำตัว ขนาดของมันไม่ใช่เล็กๆเลย สามารถสังหารคนให้ถึงแก่ชีวิตได้ก็แล้วกันพินิจมองตามลำตัวมีเลือดไหลเปื้อนเต็มจีวร หลวงปู่ท่านกำหนดสติ นี่เลือดอะไรเนาะเลือดของเราใช่ไหม เราถูกคนทำร้ายใช่ไหม มันเป็นเรื่องจริงหรือว่าความฝัน เป็นภาพลวงในสมาธิหรือเปล่า เปล่าใช่ไหม นี่คือความเป็นจริง แล้วเราตายหรือยัง ไหน ลองจับลมหายใจดูสิ ก็ยังมีลมหายใจอยู่นี่ งั้นเราก็ยังไม่ตายล่ะ เราแค่บาดเจ็บ แล้วเราจะทำยังไงต่อไป เราก็ต้องตั้งสติก่อน หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้เกิดขึ้นในคืนวันนั้น หลวงปู่ท่านรับมือกับมันด้วยสติทั้งหมดเลยครับ หลวงปู่สามได้เล่าว่า ท่านนั่งพิจารณาอยู่อย่างนั้นอีกเกือบเกือบชั่วโมงได้ แน่ใจว่าตัวไม่ตายแน่แล้ว ท่านจึงค่อยๆลุกขึ้นมาเก็บมุ้งเปลี่ยนจีวร แล้วก็พับก่อนจะเดินลงจากกุฏิอย่างสำรวม ได้ไปเคาะเรียกที่บ้านโยมคนหนึ่งเพื่อบอกให้เขาซักมุ้งและจีวรที่เปื้อนเลือดให้ท่านหน่อย ชาวบ้านคนนั้นเปิดประตูออกมาเห็น ตกใจแทบจะสิ้นสติ เพราะได้เห็นว่า หลวงปู่สามเลือดไหลนองออกปากเต็มพื้น รีบตะโกนเรียกให้ชาวบ้านมาช่วยกันปฐมพยาบาลหลวงปู่เป็นการใหญ่ ญาติโยมพอทราบเรื่อง ต่างก็โกรธแค้นเป็นฟืนเป็นไฟเตรียมไปจับอาวุธเพื่อหมายจะไปลากตัวกลุ่มคนชั่วที่มันบังอาจมากระทำการอันสุดแสนอุบาทนี้ แต่หลวงปู่ท่านพูดจามาเหมือนเป็นเรื่องปกติ อาตมาถูกคนทำร้ายมาก็จริงอยู่คุณโยม แต่ตอนนี้อาตมาก็ยังอยู่จะตกใจไปใหญ่ล่ะ มันอาจเป็นเวรเป็นกรรมเก่าที่อาตมาต้องชดใช้คืนก็ได้ บัดนี้ก็ใช้คืนเข้าไปแล้ว มันก็หลุดแล้วล่ะ แต่หากพวกโยมไปจองล้างจองผลาญ ก็จะสร้างกรรมเพิ่มให้กับพวกโยมเองสิ่งที่เราตั้งใจทำมามันก็จะสูญเปล่า เท่ากับว่าบรรลุเป้าพวกคนที่มันไม่หวังดีไปอีก อาตมาอโหสิกรรมให้พวกเขาทั้งหมด อะไรจะเกิดขึ้นก็สุดแล้วแต่เวรแต่กรรมของพวกเขาเองไม่เกี่ยวกับตัวอาตมา เมื่อหลวงปู่ท่านพูดมาแบบนี้ชาวบ้านก็จึงต้องน้อมรับคำเหตุการณ์อันอุกอาจในคืนนั้น แม้จะจับตัวใครทำไม่ได้เลย แต่ไม่ช้าไม่นานหรอกครับ ในช่วงปีนั้น มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่า กลุ่มชายในพื้นที่ใกล้เคียงจำนวนหนึ่ง จู่ๆก็ล้มหมอนนอนเสื่อเป็นไข้จับสั่นอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยคนกลุ่มนี้เจ็บป่วยทรมานอย่างแสนสาหัส ทั้งที่ก็ยังอยู่ในวัยหนุ่มแน่นคนเฒ่าคนแก่หรือชายวัยใกล้กันพวกอื่นกลับไม่เป็นอะไร แล้วก็ค่อยๆตายตกกันไปทีละคนทีละคนจำนวนมาก โดยไม่ทราบสาเหตุ หลวงปู่สามหลังจากที่รักษาตัวแล้วก็ได้อยู่เพื่อโปรดเป็นขวัญและกำลังใจแก่ชาวบ้านอีกสักระยะหนึ่ง ท่านก็บอกลาเพื่อจาริกไปที่อื่น เหตุการณ์อุกอาจในคืนนั้นมันไม่ใช่ปาฏิหาริย์ แต่มันคือความอัศจรรย์แห่งสมาธิ ถ้าหลวงปู่ท่านมิตัดผัสสะภายนอกออกทั้งหมดความรุนแรงจากบาดแผล อาจถึงขั้นทำให้ท่านเจ็บปวดจนทนพิษบาดแผลไม่ไหวถึงแก่การมรณภาพไปแล้วก็เป็นได้ มันเป็นจังหวะที่เหมาะเหม็ง ที่หลวงปู่ได้อยู่ในการปฏิบัติขั้นนั้นพอดี หรืออาจเป็นเพราะบุญบารมีของท่าน และเมื่อท่านคืนจิตกลับมาท่านก็ได้ใช้สติและปัญญาไตร่ตรองไม่กระโตกกระตากหรือว่าหวาดกลัว ค่อยๆคิดค่อยๆแก้ และการอโหสิกรรมให้แก่คนที่ปองร้ายทั้งหมดก็คือการตัดเวรและกรรมขาดจากกัน สุดท้ายคนผู้นั้นก็ได้รับผลกรรมตกแก่ตัวของพวกเขาเอง โดยไม่ต้องไปเอาคืนใดๆเลย เรื่องราวเปิดตำนานก็จบลงที่ตรงนี้ซึ่งในโอกาสหน้าจะนำเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟัง ในโอกาสต่อไปครับ